โหโถโหโถนึง โอ้
แดงอยู่200แดงอยู่200
ดูดคอนายเนาะ
บานคุณหลอกลื่นครับยิ้มหัว
เอาแล้วตัวละ
ผู้หวานทางการว่าอีก็
คนละโรงลำเนี่ยนะ
หลอก
ซีโล ซีห้องโลทรงเนาะ โอเค ทรงโจรบ่ะ ซีหมู
แดงอยู่200แดงอยู่200
แต่ไม่เจอนะ
ครับผม500เหรอ
มาร้อยเลย โลมาร้อยนะ โลร้อยเลย
ยืนเชียร์ก็ปวดแข้งเลย
เป็นไม้คนมาว่าสะดุ้งกำก็แล้วไงอ่ะ
มี200เด้อแดงมี200
พี่200
เอาเก้าไม่เป็นปานหนึ่ง
โอ้มาเอาเจ้า
สามสองลองว่า
เปิดอี้ถุยไปฟาด
ไม่ใช่บ่ายนะแก้มตัว
ลองผมอยู่กะปวดโต๊ะ
เล่นเอาหมดเลย
สะดุ้งเลยไปก้มเป็นห้าเป็นห้าไปไว้โก้เราสะดุ้งว่ะ ใจแค่เล่นเหมือนกันนะ มันใหญ่แล้วมันมือ
ทีม200เด้อ ใจจะไว้นะจะไว้นะใจ
ตายจะตายไป
แค่เลย มันเลี้ยงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็น
หมายเนี่ยเอาเรื่องนี้ข้างเอาหมดว่ะ
เอานี่ก่อน
อย่างนี้ข้างนะห้ามข้ามเด็ดขาด อันล่ะ
เออ เร็วเฮ้ย เอาเป็นยัง ตู้ เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว ขอนิดเดียวนะ
200ครับ
โอ้เรียบร้อย
เสมอไว้ก่อน
ง่ายจ้ะ โอ้
แม่นะครับ เอาได้กี่พ่อเหมือนกัน
แหมบุย
ถ้าไม่ได้กี่มันตึงเอา
โอ้เดี๋ยว ตึ้งแบบปล่อยนะเว้ย
คุ้มขนาดไหน
ถ้าไม่ได้กี่มันตึงมาเสมออย่าง ไม่ได้กี่ลูก
มาปุ๊บหงายตากลางไง
เอาละโลเราเอาสวยเราเลย
หมดหัว อะไรลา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 
น้ำเงินมันนี่ผมปันแดงมันนี่ผมปันเด้อ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นกันอันล่างเขาให้ลูก
เอาหมดมาได้แล้ว ใจกว้างมาได้
มันหล่อละหาเงาตัวนะ
หล่อ
เอาจุ๊บกับมือละ200กันนะกะ
เอาไหม
คามนะบ่ะ คามไม่สัตว์นะไปลุย
ไปโดดไป
คามนะ
โดดหู โดดหูยิงออกไป เอาละนี่มา
เอา
เหงา
วัดมัน
แม่
ก็
แม่พงแม่พง โยนไป โดดไปเลยโดดไปเลย โดดไป โดดไป
จูหัวปี
โดดไปโดดไปมันต้องโดดอย่างนี้กะ มันต้องโดดมันต้องโดดกะ
ข้างมันตันบ่เฮ้ย
มันต้องโดดกะ
มันเตะไว้
มันต้องโดด
กว้างกว่ากว้างกว่านี่
โอเค
เสมอลุ้นดี
โอ้ มันอีลงไปเลย
เอากูไปให้ร้อย
มัน
บา
ติด
โอ้พี่
มันอยู่ใต้ขา
หัวมันก็เยอะมันก็ลำไปเยอะมันต้องลุด
เย็บ
แค่บาน มันบาน
เจ็บขนาดนั้น เจ็บขนาดนั้น
มันบานมันตีอิ่มไหน
หล่นแล้วก็บาด
มันหล่นเลยนะเว้ย
ฮะ
เจ็บ
พิเศษอ่ะ
ขอพิเศษเอาไว้ก่อนถ้ามันเป็นโจรสีเปรียบตัวใหญ่ มันไม่อันนี้หาไอ้จามตัวเดียวแล้วไป
มาเราห่วงไม่
มันไม่ไอ้จามตัวเดียว
3-2 ล้อ
เอาเด้อด้วย มันไม่นะกูก็มันไม่นะ
ไม่
เฮ้ย
สอยมาเลย เฮ้ยนี่แหละมา
เฮ้ยห้ามข้าม
ได้มา มา ข้ามได้ข้ามได้
มาได้แค่หมาแค่อะไรเนี่ยแค่
มาดีเด้งออกมาดีเด้งออก ยาวมา
มีตัวสี่ 400
นี่ไป
ของน้อง
มีตัวสี่ 400
พอละ
ตามเร็วเลยลูก
เลี้ยวเลยอี
ไม่ต้อง32 200
เดี๋ยวมันยาวหน่อย
นี่มันยาวหน่อย
มันมียาวยันหน่อย
เอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาน้องๆฮะ
เองดูแข
เอาน้องๆนะก็เหมาะ
เป๋
เฮ้ยขอโทษเลย
ตามสู้ได้อยู่ไม่เรียก
เอาใหม่เอาใหม่
ตาม
เต็มละ
เอามาอยู่ไอ้
ไม่ต้อง32 200
เลี้ยงต่อสอง
เงินไงเนี่ย
มันว่าเลี้ยงต่อสอง
ไงเล่นน้ำมือ
เออมา
ห้องไฟแห้งเหรอไฟมา ห้องไฟแห้งเหรอไฟหัวมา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  มาเลยมาเลย ไฟแห้งเลยพ่อไฟแห้งเลยพ่อ
มาเงินมาเงิน
ว้าว
มาเงินโย่คนละเวลา เวลาคนละเวลาชีวิตนะ
เวลาโลกอ่ะ
เฮ้ยเวลาโลก
มันถึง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 
มันอยู่ไก่เงาอ่ะ
ยาวเฮ้ย
มันถึง
มันอยู่ไก่เว้ย
ไม่ได้สี่400เฮ้ย
อะไรมาแหละมาเลยนะ
มันยาวมันยาว
เอาใหม่เอาใหม่
ข้ามเรียกเอานะข้างนั้นมันเก่งมันลั่น
เออข้ามนะกะผมเข้าข้ามแล้ว
เอามาเลย
เอาแฮม
มันเปลี่ยน
ขาไปพัวมา ซื้อมาพี่ซื้อ
เปลี่ยนแข
เอาแล้วแบบเฮ้ยมาขาไปพัว มาหัวละมามา
กึ๊บมา
เดี๋ยว
แกลูกแตง ไอ้พันแหลกมันแบบนี้ปะ
โอ้
โอ้โห
เสียวเลยแกเสียวเลยนะ
นี่กับพันอะไรเงี้ยโอ้ปวดมือปวดมือมันเหรอ
เสียวเรื่องจูมันพันเลยนะ
เออ
มาได้ยัง
ก่อนแล้วพันเนาะ
ว่ามาพันด่ายังไงล่ะโอ้ไอ้ปอยเออ
เอาไอ้กี้อ่ะ
มือก่อนจูมันพันอยู่เมียมันลงอ่ะ
เอาพันนี่เดี๋ยวอ๋อ
มา
มั่วมา
มาได้เดี๋ยวเขาจะเอามันสู้เองได้หรอ
มาพันด่าดิ
มันพันได้ไหนสู้เองมันได้เยอะเยอะ
ได้
ก่อนจูมันพันอยู่เมีย เฮ้ยถอด
เฮ้ยเออสู้ขามแล้วเว้ย
มัน
สู้ขามแล้วมันสู้ขามแล้วสู้ขามแล้ว
มันต้องเอา
เสียวหน่อยใหญ่
เนี่ย
เออ
เฮ้ยบัดนี้เนี่ยหาว่าแล้วเฮ้ย
ประกามหนึ่งเอาใหญ่อ่ะ
มันไอ้จังมั้ย แหมมันเป๋ มันไม่เป๋หา
มือก่อนจ้างสาวอ่ะความด้วย
10 บาทด้วยเหรอ
เออไม่ได้เยอะๆหรอก
เหลือเงินเยอะ กี่บอยไปอยู่
โอ้คามสู้มาได้เอาไปฟันยาวต้องดักกันหรอ
เอ้ย
ไปตามเลยเอาไปลุย ไป ไป ไปเลย เข้า เนี่ยสวยงามตามท้องเรื่องจูบ
ข้ามาได้
เอาตีนอ๋อ
เอาที่เจ็บเจ็บที่เจ็บปวดเลยเอาจูบ
แต้ม น้ำใจย้ำต้องแปลงเขาขา
ปื้อ
โอ้มันมีแหงแล้ว
น้ำใจย้ายมันได้เถอะ
กำลังเต้นเจ้า
มันต้องเอามันมาได้ดีมันเนี่ย
มันมาซ้อที่เจ็บ
ตัวมาช่วยกันตัวเนาะมา
พยายาม
มันมีแหงหนีบแล้วนะมันหนีบเนี่ย
ตอนนี้มันกะมีกะมัน
มาเลย
มีได้ไงหมอ
ได้ที่เจ็บละ
มันมีกะ
มันหนีบเนี่ยมันเหมือนแหงแล้ว
ได้ที่เจ็บละ
อย่ามันนี่มัน
จื้อ
นี่ผมมีได้พอ
ว่านี่เนี่ยไหม
ได้ขากลางละ
เอ้ว่าได้นี่
นี่ได้บอกไปเลยมันมาตั้งนี่ไปหลุดได้อ้าวไม่ได้
ขากลางนี่
ก็ขากลางเนี่ย
กา ย้าย
ขากลางว่านะมา
เอาตีหน้าเกียร์นอให้มันพูดก่อนโน สั่งได้ไหนรีโมท
ตัวนะตัวนี้ที่มั้งไอ้ว่าไปให้ดีป่ะ
อ๋อ โน
เฮ้ย
เนี่ยฮะเนาะสั่งได้ไอ้รีโมทเหรอเอาตีหน้าเกียร์น้องมันพูดเอาตีหน้าเกียร์น้องมันพูดรีโมทเหรอ
ว่าน้ำมันมาห้าม
เอาตีหน้าเกียร์น้องมันพูดอย่า
จีก่อนได้ออกจี100เนาะ
ฮะ
101จีอ่ะ
200ไหมยิงไหม
เอา200อ่ะ
โจ้คนเกินว่ะ
ร้อยจีป่ะ
โจ้คนเกินว่ะร้อยเขาเราได้ละเอาเกินกันหรอ
ร้อยจี
อันนี้
เฮ้ย200
เอาตีหน้าเกียร์น้องมันพูด
เอา 200 ไอ้ลูกเอาไป 100อ่ะ
เอาตีหน้าเกียร์น้องมันพูด
อะไรตัวให้ดีอ่ะ
เอาตีหน้าเกียร์น้องมันพูดเอาละกระด้างเกิกดึก
เอา 200 ไอ้ลูกเอาไป 100 อ่ะ
เล่น
กระด้างเกิกดึก
ดังแล้ว
ไม่เสร็จ
ลง
นะเดือละ
สภาพเดิมที่โดน 3ตัว
เอาตีหน้าเกียร์น้องมันพูด
พื้นมันยาวเนี่ย
เอาตีหน้าเกียร์น้องมันพูดไอ้รีโมทสั่งได้ดั่งใจหรอก เอาตีหน้าเกียร์น้องมันพูด ท่าน
ไปละวันค่ำก็ได้ไงเจ๊เนี่ยโอ้ย เจ๊ผมละลูกนี่
มาโดด มันเดินมาออก
เอ อ
มันเดินมาออก เมื่อกำลังเมาอยู่อ่ะเขาเหมือนเขาตกที่สูงหรอ
เอาตีออน
เหมือนตกที่สูงโจดที่อ่อนนะจัว
ตอนมาครับลูก
ห้ามข้ามเลยครับ
เอาตีออน
ตัว
ไอ้ยา หมุนไป ไปเอ้ย
มันตกที่สูงนะครับ
โหดหู ย่อไป
มันเหมือนมันตกที่สูงนะ
สามขามันกลังว่ะนอมันกลังว่ะอันนี้ละก้า
เดี๋ยวใจเย็น มันได้ขาหน่อย
นออ่อนละก้า
เอาตีออน
แดกไปลูกแดกไปแดกไป
มันได้ขาอย่างเงี้ย
อย่าท้อนะ
นี่พอนะ
อย่าท้อนะอย่าท้อนะ
มันมาโดนมันหนีบซะแล
อ้ย่าท้อนะ
ว
เอาตีออนหมด
จึ๊บ
มันหนีบซะ
ยิบแน่
ไป
แล้วนะ
ตอนเนี้ยหัวปีกเนี่ย
นอมันอ่อนละ
ยิบแน่ชุบ
นอมันอ่อนละมันหนีบซะเลย
ก็แต่งกันไว้
นอมันอ่อนละ ขาเนี่ยขาจะเซ็ตเขาละมันจะโดนเขาละขาหลัง
เมื่อกี้มันขำหน้า
มันง่ายของแหงเลย เนี่ยเนี่ยเปี้ยเจ็บ
มันยังเลี่ยงอยู่ในมันเหมือนตานะลูก
พี่อ่อนมันดีนะพี่อ่อน
จึ๊บ
เด็กไว้
ดึงไว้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 
เออบิดละบิดออกโหโหยบิดไป
เบาบาง
โหถูบิดไปโหถูบิดไป
เบาบางละ จูบตาตาเอาละเอา
รูปเลย
โอ
เล็กเกี้ยกัน
เฮ้ยรูปเล้ย
ยกวางเตะกวางว่ะ
เป้าเนี่ย โอ้แต่เมาหน่อย
โอ้คนล่ำหลังเลย
แหละ
มันเกี่ยวมันยังกูเลยยังอ่อน
ลุ้นที่หายลุ้นแล้วต้องโกงมันต้องเลย
โอ้โหเอ้ยเฮ้ย
ปากทางอ่ะ ลุ้นแล้วเด็กกับปากทางน่ะถึงเมื่อกี้ว่ะ
เจ๊ไก่โหถูไม่กล้านี่คอมันเนี่ย
เอาไหม ลุ้นเลยกับปากทางล่ะ
รุดละมันมีบัตร
มันเหนียวกันมั้งในบ่าโอ้บ่าเลย
มีปล่อยว่ะเฮ้ย
เรื่องกันนะ
มีปล่อยแล้วลูก
ปล่อยละ
บานแล้วมาเลย
มันเจ็บ ปืนมันเจ็บละปืนมันอะไรยานละ
เดี๋ยวกัน
ทึบ
เนี่ยพี่
กีบที่อ่อนมาล่น
น้อยนะ
ปืนมันยานละ
กีบที่ตันเอา ห้ามคำ
ไป
กีบที่อ่อนมาล่นกีบที่ตันเอา
ไป
นอมันเตยแล้วเตย
ก็ซ้อมไปกับน้อยเอ้ย
แล้ว
โอ้โห
ไผ่ซ้อมไผ่ผมหูเลยมันเดียว
ไปแล้วนะ
เตยละ
เอาตี
ที่อ่อนมาล่นกีบที่ตันนะ
นอมันเตยละ
พอแม่โคจะกล้าตัวเขามันกล้าไปได้อะ
ก็จะก้าว เขาก็จะล่ำมาลายไม่ยัง
เอาตัวให้อ่ะ
ได้นะ
ทึบ
เนี่ย ยอม
มันกล้ามาได้มันกว้าง
เฮ้ย
โดนละ
ไป
เฮ้ยเป็นยังถอยมาถอยมาถอยมา
โดนละ โดนละเฮ้ย
พี่
ไอ้ตัวว่ะ
ยัง บาย
สองข้ามเหรอ
หน้ายัง
หนึ่งนี่มา
ไม่ห่างเราไปได้ยิน
ไอ้ตักเล่นแหละเล่นแหละกูตาวตีเนอะ
ตะกี้เป็นไงวะ
ยกอย่างเดียวอ่ะ กูเล่นสองสามตัวยก
เปิ้นบอกแล้วเปิ้นหนีแล้วออกมาเนี่ย
ไอ้หมูอ่ะ
ไปเดิน
พอไม่กูอ่ะกูเขากล้าโจรผมเลย
นี่เพิร์ดเดียบ่ะ
นี่ก็เจ็บแล้วนะนอน
นอนนาแล้ว
มันกว้างเหมือนเจ๊ไหมเนาะ
นอนมันยาว
เจ็บแล้ว
เจ็บกับพี่
ถ้าเจ็บผมก็ล่นแล้วกัน
ร้านไม่รู้
นอนมันยาแล้ว
น้องแอ่นี่ไปตั้งน่ะโดนเขาละ
ยาละ
เฮ้ยมาเจ็บเนี่ยมันเฮ้ยเฮ้ย
ยาแล้ว นอนมันยาน เกินสามคำแล้วนอนยาละ
กี่ครั้งอ่ะ
ลองอยู่
นี่
จึ๊บ
เอา
โอ้โห
เนาะ
หัวอยู่อ้าแล้วไม่มันรีบแล้วนะครับเราลูก
นีบ
ตามมั้
เรียนเขาละเนี่ย
นี่นีบแล้วหัน
มาเป็นยัง
มันนีบละ
เจอมันเนี่ย
เตยแล้ว
นอกก็ได้ในก็ได้เดี๋ยวนะมา
หน้ามันชี้แล้ว
เตยหน่อยป่ะ
นี่ยังไปหัวคุณนั่นน่ะ
เอาพอแล้วนี่มันเต็มสุด
หัว
ขาน่ะ
จะดีบ
ว่า
นี่ก้านี่ก้า
ก็มานี่แท้เลย
มันหนีบจะหนีบแล้ว
นี่
ตอบแล้ว
นี่ก้านี่ก้า
หัวแล้ว
มันนี่ไม่ใช่เนี่ยพะ
เดี๋ยวปล่อยละฮะ
นี่มันขำอะไรอ่ะ มันปล่อยแล้วน่ะ
เหินฟ้า เขาเหินฟ้าเหรอ
เหินฟ้าไปละปาง
นี่
จึ๊บ
เจ๊
เก็บไว้ก่อนขอได้เก็บ ใส่ถ่านมาใหม่ละ ตะกี้รีโมทถ่านมันหมด
ลากเขียนนั้นนะอย่าตาย
ใส่ถ่านมาใหม่ละ ปึ๊บ โอ้ย
รีบรู้กันแล้วล่ะ
เร่งวอลุ่มหน่อยเหรอ
ตัวเดียวกันแล้วเว้ย
เร่งวอลุ่มเร่ง
หากี่ครั้งแล้วป่ะ
บัง
สามวะ
ลุกบัง
ลุงของไปอ่ะ
ลงมาไฟอ่ะ
แล้วเว้ย
ไอ้น้องในห้องลุงกูไปสอบมันเนอะ
ก็ของไอ้หรอก
กูจะไปสอบ
ห้องลุงห้องไหนอ่ะ
อันนี้กูไปสอบอันนี้นะ
เออ
แล้วไปหาปัจจัยเลย ถ้าได้หาปัจจัยเนอะ
ห้องลุงห้องไหน
ลุงก็ไม่ได้
ถ้าไปละถ้าหาหรือปัจจัย
ห้องลุงห้องลุงหมาลุงหมาเสียงร้อย
เฮ้ยไอ้น้องนี่
ห้องลุงก็ได้
ไม่ได้
ลุงห้องหมาดีกว่าหรอกหมาลุงหมาเสียงร้อย
ผมจะเดินเนาะ เดี๋ยวมันตึงแปลกละ
มาเดี๋ยวเสมอเลยนะค่าเสมอเลยเหรอ
ครับ
มา
ใครเล่นละ
กว้างลงไปเบย
กว้างแต่เว้ย ตะกี้มันจะแอร์อีก
ก่อนแม่ครัว ตัวแบบ กราบ กราบ นั่นจะมีละ กราบ
คนเดียวมัน
จนอยู่
แต่นี่เปรียบเป็นหมูกว้างนี่มันก็
ดังละ
นอมันอ้า
กะ
ตะกี้นออย่างเดียวนี่มันอ้า
ถ้าแบบเจ๊มันทำไม่ไหว
เจ็บ
แต่เบาเลยอ่ะ
เจ็บ
เกมนี้ด้วย
นี่มันส่งเลย
ได้ของตา
ย้อนไปเลยย้อนไปเลย
ซ้อมไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยโคตรโหยแต่เพื่อนยิ่งใจเลยนี้นะบ้า
ช่วยตูนได้ตูนจน
ถ้าก่อยโอนเกียกอ่ะ
กวางโจนรอจนมัน
วางไหม
ไอโอนหัวหนี
โอ้กวางไม่
วางไหมเหรอเว้ย ไม่เหรอเว้ย
อีตัวเดียว
เนี่ย เอามาละ
นี่พี่เอามาหนี จ้าลูก
มังเนี่ย
จ้างเลย
จ้างละ
หมดมั้งอ่ะ
สื่อไว้ เฮ้ยโคตรโห อย่าไปแล้วนะโคตรโห
เจ๊แบบโอแบบมัน
โอ้โทษพี่
มัน
โคตรลึกไปอ่ะ มันเจ็บยังไงพี่
บอลลงตรงลุกนี่แหละนี่แหละมา
โอ้
เขาลงหนาได้อย่างเงี้ย
โอ้ยโอ้ย อย่าไปซ้อมมันนะ
จ้างเลย
มา
หนึ่ง
ตามมาแหละร้อยอ่ะลุงหมา
แต่มือโลกที่ปานหนึ่ง
ลูดแต่เว้ย
ไปโลดแล้วมันเหมือนเจ็บอ่ะ
ว่างเนี่ย
จัง
แกมา
ห้ามคอมันก็ได้เนอะ
นอกจากจะฟรีตีแค่แข้งขามันละ
ตรงนี้แบบเจ๊มาไล่
ไป
เมาหิมละเมาหิมละ
เอาลูกไปกลางก้อนก็ได้หรอ
กวางแต่นี่จะได้อย่างหนึ่งอ่ะนอกไม่หีอ่ะ
เอาน้องงอไปไหนคุณลุง ยิงเลยเตะออกไปเลย
ตามแหละตามแหละ
เลย
วักแรกวักแรก เนี่ย รู้ละรู้ละรู้ละ นี่เข้าเขาตีนรุดเลยนะ
โอ้ยเอา
ได้ละได้ละเอาละตาพระ
เฮ้ยเบามาห้องแล้วเฮ้ย เฮ้ยหุ่นเฮ้ยไปเอา
เอาละตรงตีน
ถ้าคิงมาได้
เอาตรงตีนงามกันนะ
เอาขาแล้วคิงก็โยนเลย ปล่อยมันโยนมาก่อนปล่อยมันโยนมาก่อนไอ้นี่มันสองมันอยู่มา จึ๊กจึ๊กนี่นะไอ้นี่นะ
จึ๊กจึ๊กเอวจึ๊ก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 
นั่นนะจึ๊กจึ๊กนะมาว่ะ
มาเลยเอาเลยเอาเลยขาไปมั่วมา
ผมออกมาแล้ว
โอ้ย
ขาไปแบบหูแล้วเนี่ย
ไปเลยราคาเสมอเสมอตัวได้นี่
มือแล้วค่ะ แดงรองแล้วค่ะแดงรอง
ฮะ
แดงรอง
มาแดงมาแดง
มึงนี่เหรอ
แดงรองแดงรอง
ไอ้หนึ่งเพิ่มเหมือนเงินเขาก็เล่นแดงแล้วนึงแหละ
มันบอกมีราคาเล่นแล้วอีกก็เล่นในเก่าล่ะ
น้ำเงินกินกัน
มาละละละขาไปหัวปะเอาละเฮ้ย ขาไปหัวละ เอาไม่ แดงลูกแดง
กวางไม่ใจเย็นนะ กูจามแต่คือเนี่ยกวางไม่เนี่ย
ไอ้เนี่ยได้ข้อละเอาไว้ละเนี่ย ไอ้ป้องนอกแล้วเนี่ย เจ็บบาดเจ็บ อึ๊กรัดตึ้งเนี่ยแต่ป้องนอกแล้วเนี่ย
นี่กวาง
ป้องนอกเขา สองน้องเมีย
เฮ้ยให้โอกาสสองน้องเมียชอบ
น้องเมียมาหมี
น้องเมียมาไหม น้องเมียน้องเมีย
เหมือน ลองกวางปิ้นกันนะ ของเขาอยู่เพื่อแดงหนึ่งเขาอยู่เพื่อแดงหนึ่ง
น้ำเงิน
นะ นี่บอกกูเล่นเจ้ากูเล่นในตีอ่ะ
อาสองน้องเมีย
ใหญ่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 มันแล้ว
อาสองน้องเมียนะ สองไปเรื่อยๆ
ซ้อมไปซ้อมไป
10 ครั้งก็ลูก
โอ้ยแต่เนี่ยเจ็บแล้วดันไก่เลย มันโล่นนอกกับโล่นนักแล้วกันเนี่ย
มันแบบเจ็บนะเนี่ยต้องเจ็บ
เจ็บเจ็บ
กวงมาได้
แต่ถ้ามันเจ็บมันจะล่น
นั่นเดี๋ยวมันว่ามันบอกเขามันเจ็บ
ไป
อ่า ก็
แต่เย็นกับมันสะดุ้งเพราะไอ้สะดุ้งบัก
ลุงสาวลุงสาวขอห้องว่ะ
ไป
ตุ๊กมาก้อนเนี้ยบ่า
ตู้อ่ะ
ก้อนเนี้ยเลย
มันที่ดูเนี่ยมันปล่อย
มันหนีบซ้ายแล้ว
หนีบซ้ายแล้วนะ
หมดแห้งแล้วนะ
หมดแล้ว
ใจว่าไปเลย
หมดแล้ว
มันมาได้ดีมันหนีบ
จนกี่คำเนี่ย
10 คำ
เข้าหัวเพื่อน
มันหมดแหงแล้ว
เอ็ดไป
เปิดกับนิด
โอ้ย
ลง
ไปหัวหมุน หมุนหมุนไปปึ๊บ
ก่อนบอกอะไร
เอาไปกลางๆหัว
เสมอยกว่ะ ยกบ่
ตามน่ะซีน่ะ
ยกบ่
สีลมพกก่อนน่ะเด้อใจเย็น
ของอัยการนะ
การจ้างมัน
ถ้าไปโจร
ไม่กวางไม้เนี่ย
โจรที่มันได้กินนะ
อันนี้อู้แต่จามแต่คืนมาหัวเดียวนะแล้วก็เลยมาหลวดมันนี่เลย วันนี้ต้องม้อยเว้ยไปป้อนสักอย่างไม่ไป
โอ้โหแล้วขึ้นต่อว่าเนี่ย
ว่าไปเลย
เนี่ย
พี่บอกว่าจะเท่าไรลูก
ตัวนึงนั่นน่ะ
เก็บไปโจรได้กินด้วยนะเนี่ย
เอาไปยังมาเถอะลุกก็ลุกไปเลย มันไม่ ไปแต่น่ะ
ตูมก็แหงก็มีเนอะ ไปเดิน เลย
มัน หาเอง ไป
เอาเอง
มันหาคนเดียวเอง หาเอง
เนาะ
ของเมีย
ขาไปอ่ะ ขาไปมั่ว ขาไปขาไป มาเลยมาเลยเอาเลยเฮ้ยยกอ่ะ ขาไปมั่ว
พอดีพี่
ขาไป
พี่ออกมา
ดีนะมัน
เฮ้ยคนโง่พอดีพี่ออกมา
ขาไป
ไปเยอะ
มันจะมีลุ่ม
ตามไปแล้ว
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
เอาไหม
ใหญ่
ยาวไป
มาเลยมาเลย
ยาวไป
ดีนะมันจะมีลุ่ม
เอาไปเตะไว้
เตะไว้เตะไว้ หมุนไว้
เตะไว้ เตะไว้
เฮ้ย
เอาหล่อหล่อหล่อมาเลยมาเลย วางที่เดียวกันน่ะ
ได้
ลุย
เอา
แข่งเว้ย
มาเลย
ขาไปลูก
ไปไป โคตรหูไป โคตรเลย ทำได้ทำอีก
เดี๋ยวนี้300
ไป
นี่แบบนี้นี่ปล่อย
มีแหงเว้ยเขานี่แหงเหลือ
ลุกเอาเดี๋ยว
ไปหมุนไปหมุนเลย หมุนหมุนหมุน
ดึงดึงดึง
ถ้าจะเอาของกลับบ้าน
เอา
ทำให้ชาไปส่งที่หน้าบ้านเลย เอาของมาได้
เอาละเว้ย
ไปหมุนไป
ข้างบัตรตานเขาแล้ว
ตันก้าเดี๋ยวก้าเดี๋ยวก้า
เอา สูง
ดีถอยมาดีถอยมา โอ้ยดีถอยมา
มั่วนะมามั่วนะว่าไง
ไอ้มันได้ยัง
มามั่วนะ
เอาโยกก่อนลุก
มันหนีบแล้วมันปวดนอ มันปวดนอน่ะ
เดี๋ยวกะมันได้ตลก สอดขาบุญ
ถ้ามันกินหน่อยนะ เนาะ
ปวดนอแล้ว
ลดไป100แล้วเหรอ
ไป
มันกว้างมาเลย
เอาไหน วางไหนวางไหน
วาง โอ้ย
ดู
ลงละลงอะไรมา โอ้ย เตะไปเตะไปเตะไปโอ้ย ดีคนนี้เพิ่ง
เตะครับผมสูง
เอาที่ตัดสามเนี่ย
นอนไม่ไกลที่ไปตามที่ นี่มานอนไหม
เฮ้ยนี่แน่ เนี่ยมันต้องเข้าเรื่องสักคำล่ะ
มานอนนี่ แน่
พวกมันใหญ่เกินปะ
เอางามๆเลย
งามคำ
ไอ้ โทษดิ
ไป เองเลย
เนี่ย
โจ้แล้วมันซาพอกันเนาะ
เอาน้ำมองมันด่างเลยเนี่ยโทษ
นะ
ตัวอีหมันน้อยเนี่ย
มันโดนด้วย
มันอย่างนี้วะเนี่ยตัวนั้นน้อยเนี่ยมา
ขยืดขยืดของน้อยกัน
ค่อยๆลืบไปเดี๋ยวมันต้องเหนื่อยบ้าง
เร่งเลยโอ้ย
ยกบอก
เอาล่ะ เอาล่ะ
มาล่ะมาล่ะมาล่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวข้างล่ะ
ไอเดียหายมา
ลืมเลย
กินนะมันนี่ไปเจ็บ
เลย
นะ
เอาไป
ดีถอยออกมา
เอาละเอาขาหน้านะ
ดีถอยออกมาเด้งออกมาเด้งออกมา
สองน้องเมียนะ
เด้งออกมา
สองน้องเมีย
กินแล้วกินแล้ว
โทษเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เองนะ
เอามาเอามา
วางไม้อะกะคน
โอ้เบาแล้วเฮ้ยยังบ้า
เฮ้ยวางละอ่ะกินมา
ลีลามันลีลา
ป้ากับ
แน่ลีลามัน
เนี่ย
ปล่อยแล้วไป
รวมแล้ว
โอ้โห บิดเลย บิดยอกเขาเลย
คุณอดเท่าผมหรือเปล่า คุณอดเท่าผมหรือเปล่า คุณอดเท่าผมหรือเปล่า
เหมือนกันครับ
คุณอดข้าวผมหรือเปล่า
อด เหนียวเหมือนกันนะ
อายุบอลน่ะ
เนี่ยกันยกกัน
ตึงบ่ได้กินแต่ยก
คามมาโดนซ้อมมาหกคาม
คามแล้วโหคามแล้ว
เอามั่วเอาไว้มันซ่อมพอกัน
เดี๋ยวให้โยกผมชี้ขึ้นไง
ยก
โอเค มายกขาแล้วเลย
จนวันข้ามไม่ได้มาเป็นอย่างมันว่า
ให้หรือมาทอนก่อนนะ
โจนี่กิ๊ก
มาที่จน
โอ้โดนขามาเข้าละ
โจนพักโจนพักอย่างใจน้อยมา
โดนกันสี่หัวว่ะโดนมาสี่หัวเลย
สี่หัวละผมหกหัวมาได้แต่ว่า
ฮะ
หกหัว
2 วัน 7หัวไอ้เนี่ย
โอ้อาการระบาดเว้ย
ตุ๊บ นี่ไปเถอะ
ตะกี้กวางไม่ว่ะ
ไม่
ตะกี้กอง
ไม่หมด
ไม่หมดนะ
ไม่หมดนะไม่หมดเลยก็
เอาบ้าเมียมั่วละพ่อเมียเลย
โยบอ
ยองเลย ยองเลย
เชื่ออะมันตึงมันโลดถ้ามันโลดมันตึงโลดโดนคอแล้วนะ ไปผมจะได้เปลี่ยนคู่
หัวปีเจ็บเจ็บ
แม่เจ็บพูดซื่อๆด้วย
ขอบคุณมาก
มันตึงมันโลดนะพี่ มันหนีบขึ้นปุ่มมาได้ไงอ่ะ